เอากัน
ครับขออนุญาตเช็คคนรอบที่หนึ่งนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวรู้บอกเลย
ครับเช็คคนเช็คคนเช็คคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งกันกระจุยเนี่ย
ทิวได้ไอ้นี่แล้วทิวไม่เสียดายแล้วทิวได้
80
กระต่ายแล้ว
ของก๊อตแจกจ่ายครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
คนไม่ลาวอไม่ออนไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า
นะ
บทจะบินขึ้นมานะ
แล้วเข้าแล้ว
เอาคาถาก๊อตให้พี่กาครับพี่กากับพี่เมย์ครับ
เข้าแล้วครับ
ให้แล้ว
ของเขา
อ๋อเหรอมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นสาดาในนี้อ่ะใน
เข้าได้แล้วเข้าเลย
บ้า
ผมไม่รู้เหมือนกัน
กิวอ่ะ
แต่ของพี่ก๊อฟอ่ะ
เข้าครับเข้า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 ก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
ผมไม่ได้ให้
ใครเข้าไปแล้วตำแหน่งอะไรครับ
อยู่เล็ก
ตำแหน่ง
อยู่เล็กหนึ่งครับ
หนึ่งโอเคซ้ายล่างไปสองก่อนเหมือนเดิม เจอใครบ้าง ซันนี่ปวดหัวแน่นอนอยู่แล้ว
เจอ เดี๋ยว อะไรแมวอะไร แมว
ก๊อฟทิวไม่ได้แจกของให้พี่ก๊อฟนะเพราะพี่ก๊อฟช้า
ไม่รู้ใครแจกนะ
พี่แจกให้พี่แจกเองผมแจกเองครับพี่ก๊อฟผมส่งมาให้เองแหละ
เหรอ ยี่ต้องแจกให้ผมมันน่ะ
ส่งไปชิ้นเดียว จบวอลแล้วส่งคืนนะพี่มีคนจะยืมต่อ
ส่งให้ฟิวก็ได้ดีนะ ไอ้ยานี่เจ้าของ
เจ้าของเยอะเหรอไม่มีเจ้าของอ่ะ
เจ้าของ
ถ้าใครพูดว่าเป็นเจ้าของปุ๊บไม่ให้ยืมเลยนะของก๊อตอ่ะอันนี้พูดจริงๆนะ
นี่
<laughs> เจ้าของที่แท้ทรู
ใครบอกว่าเป็นเจ้าของผมเป็นเจ้าของครับไม่ได้ยืมตลอดชีพไปนะ
ของ รู้
<laughs> อย่ามาทำนิสัยเป็นเจ้าของในของก๊อตในกิวนะตีตายเลยนะ
เจ้าของที่แท้ทรู
อยาก
แต่
ละเอาละ
ถ้า
วีเอฟ
ได้แล้วเรา
แบบกดเองจนอาวุธ
ก็มาเร็วผมจะเดินตาม
ครบอ่ะอันนั้นก็ให้นะ
ไม่มีหรอกมันไม่มีทางหรอกทุกคนช่วยกันกดกับทุกชิ้นน่ะ ไม่มีชิ้นไหนหรอก
ถ้าแบบกดคนเดียวแบบหมดทุกอันน่ะเอาไปเลย special for you
วันนี้ซันนะ
ไอ้กด
ยังไงต้องชนแน่นอนยังไงอย่าวิ่งทะเลอะทะล่านะบอกก่อนวันนี้ไม่เหมือนมูนนะ
เกียวคุ้นคุ้นไหมไม่คุ้นเนาะ
สีเขียวนี่มันกิวอะไรไอ้รูปขาวดำเนี่ย
หมีมั้ง
ไม่ดังเลย
เราต้องเจอสีเขียวอะต้องชนหนึ่งดอกกันแน่ๆ
หมาคู่หรือเปล่า
เอ้ยเราไม่ได้ดูนี่หรอว่าจำนวนคนเท่าไหร่
มี infinity ด้วยนะ
Infinite เหรอ
Infinite อ่ะ
ใช่ infinite
หนักอยู่นะ
มีกิวไทยด้วย
ไปแล้วนี่ไปแล้วป่ะยัง
หนักหนักแล้ว
เริ่มแล้วขยับมาขยับมาขยับมา
ตอนยัง
มาแล้วเขามาแล้ว
โอ้เยอะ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 เหมือนกันเขาก็เยอะว่ะ
แล้ว เขาเร็วกว่า
โอ้ยทำไมเน็ตกระตุก
โอ้ infinite นี่ว่ะ
เน็ตกระตุกหลุด
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ผมหลุด ไอ้ซัด
โอ้มัน stun
โอ้ยกระตุกวะ
โดนถอดแล้ว
โอ้มันจะโอ้โหตุ๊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 โอ้โหโคตรแรงเลย
ทำได้แค่วิ่งมายกให้อ่ะ
เดี๋ยวนะผมหลุดไปนอก WOC ยังอ่ะ
ไม่มีกองหลังมาก็ไม่รอดเหมือนกัน
เขาดันมาเร็วกว่าด้วย
เจอของแรงครับ
Infinite
เจอของแรงครับ
มีหลุดมาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเข้าไป
เจอของแรงแล้ว
ผมหลุดออกมานอก WOC เลยอ่ะ
ไอ้ตรงกลางไม่มีใครเลยนะ
ตายหมด
โอ้โห
อัดคอขวดไว้
ดันพวกชนบอสก่อน
หมด
เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นวะเออตาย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 
มาดันขึ้นไปไม่ได้เลย
วิ่งออกด้านข้างพี่วิ่งออกด้านข้าง
ดันไม่ขึ้นว่ะ ส่วนปัญญาแห่งการดันขึ้นจริง โอ้โห
อืม
นี่แหละซัน
คนเอ็ม
โอ้โหอมตะยังตาย
หลุดเข้ามาในบ้านแล้วหลุดเข้ามาในบ้านแล้ว
อยู่ในบ้านแล้วเหรอ
กดอมตะยังตาย
โอ้ยแหลกเลย
เนี่ยมันมีสอง
ไปยื้อเวลาไว้ยื้อเวลาไว้หน้าบ้านละ
ทำไมวะไม่ขึ้นวะอืม
เป็นมุมกล้องที่แย่มากเลย
ตัวเขาโคตรดูแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โดน
บักตายที่ไม่ไปเกิดด้วย
แมททอนนี่ แมททอนโดนแมททอนเจต่อยนะ
โอ้โหซีซี78วิมัน ล่อไปเกือบ80แล้ว
เฮ้ยมันเข้าบ้านมันแล้ว
ขอตี้หนึ่งไปตีนู่นหน่อยครับ
ไปไหนครับ
ไปตีหินสีเขียวครับ โอ้ยผมกระตุก
ต้องอ้อมไปดิ
ไม่เน็ตไม่ดีว่ะ
เดินอ้อมผ่านกลางได้ไหมเผื่อมันจะถอยไป
กลางไม่เยอะครับกลางไม่เยอะ XU ตายอยู่กลางไม่เยอะเห็นละ
เฮ้ยสีฟ้าตีอยู่สีฟ้าตีอยู่
ประมาณตี้หนึ่ง
โอ้โหโคตรถึกเลย
สีฟ้ายึดอยู่ ตี้หนึ่ง สีเขียวมันยึดสองเสาเลยเหรอวะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นกลางเชื่อไหม
ยึดซ้ายยึดขวาเลยเว้ย
อมตะได้ยังตายวะ
เขียวเริ่มเข้ากลางแล้วนะ
ส่วนเขาใกล้เนี่ย
ตาเกตนี่หว่าสีแดง
มันน่าจะลงไปกลาง
สตาร์เกตสีแดงสีแดงสตาร์เกต
อ่ะ เห็นชื่อแล้ว ตาเกตนี่หว่า
ไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อนเขียวไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
เพิ่งเห็นชื่อ ชิบหาย ไปเติมซ้ายครับไปเติมซ้ายกลางเยอะอย่ามา
ไปซ้ายไปซ้ายกรุ๊ปสามเข้าซ้ายเหมือนกันครับอีเทอร์นอลกับสตาร์เกตสีเขียวมันขึ้นมากลางแล้วเรายัดซ้ายเลย โอ้โหไม่ทันแน่นอน
ไม่ได้แล้ว
สีเขียวมันมายัดกลางแล้วพี่ คือเราต้องตีหินสีเขียวให้แตกอ่ะ
เขียวแม่งเล่นสามเสาแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เอาแล้วเราแห่ไปกลางทำไมอ่ะ
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
เราอยู่ซ้ายสิเราอยู่ซ้ายสิ
เฉือนกันไม่ทัน
โอ้โห
เอทานอล มาไม่ทัน จบซะแล้ว
มาไม่ทัน
สามร่วมไป
จบไปอีกแล้ว ลูกไปที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ว่ากิวไหนแต่ก็นั่งเห็นชื่อกิวขึ้นนี่แหละ
เห็นแค่สตาร์เกตเท่านั้นแหละ
โอ้มันเอาสามเสาเลยนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรทุกคน
เจอของแข็ง
ดีแล้ว พยายามกันดีแล้ว
บัฟไม่ขึ้นอ่ะเมื่อกี้
ทำไมไม่ส่งไปชนกับตาเกตวะจะได้รู้ว่าชนไหวหรือเปล่า
<laughs> หล่น
ขนาดปิดขนาดปิดคนปิดอะไรแล้วนะปิดหมดเลยนะยังกระตุก
ชนอินฟินิตเวน
เราอ่ะเป็นคน
โอ้หายไปไหนวะชื่อ
เราอ่ะชอบเจอแบบทีมโหดๆอ่ะ
คือถ้าชนข้างๆโหดจะสู้ไม่ไหวหรอกตายห่าหมด
อืม